โรมัน กอนซาเลซแย้มว่าไฟต์หน้าเขาจะชกกับใคร โดยล่าสุดนั้นโรมัน กอนซาเลซได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันอังคารที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ร้านกาแฟในเม็กซิโก โดยเป็นการพบปะพูดคุยกับทางท่านประธานของ WBC ซึ่งในครั้งนี้โรมันก็ได้หนีผู้จัดการส่วนตัวคาร์ลอส แบรนดอนไปด้วย โดยโรมัน กอนซาเลซก็ได้ร่ายยาวไปถึงอดีตของตัวของเขาเองที่เขาสนใจมวยตั้งแต่เด็ก ตัวอย่างเช่นการนั่งชมการชกของมฤตยูดำไมค์ไทสัน รวมไปถึงชีวิตในครอบครัวของเขาที่ยังยากลำบากอยู่ และทางผู้จัดการของเขาคาร์ลอส แบรนดอน ก็ได้ออกมายืนยันว่าไฟต์หน้าของโรมัน กอนซาเลซคือการชกล้างตาภาคที่ 3 กับฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาในช่วงเดือนธันวาคมนี้ แต่ทางเอสตราดาก็ยังมีภารกิจชกอุ่นหมัดในวันที่ 3 กันยายนที่จะถึงนี้ และสุดท้ายนั้นโรมัน กอนซาเลซก็ได้กล่าวย้ำว่าเข็มขัดแชมป์ WBC ที่เขาจะนำมาเป็นเจ้าของเส้นต่อไป นั่นก็คือเข็มขัด WBC Franchise Champion ซึ่งถ้าเป็นดังที่เขากล่าวก็สรุปว่าโรมัน กอนซาเลซนั้นเขาเลือกที่จะชกล้างตาในภาคที่ 3 กับเอสตราดาค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วนั่นเอง